วัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาห่อแหนมปลาคือเก่าครับ แหนมปลาตองคือเก่านะครับ แต่เฮาสิมาในรูปแบบพิเศษหน่อย เฮาสิมาจับเวลาแข่งกันนะครับ แข่งกับเจ้าของนี่แหละ แข่งเวลา ภายใน 3 นาทีสิได้จักห่อนะครับ นี่นะครับ จับเวลา เอา ตะวันเป็นคนกดเริ่มให้เด้อ เดี๋ยว เอานับ
หนึ่ง สอง
เอา เริ่มแล้ว โอ้ย หนึ่ง สอง จังได๋วะ บ่มีสาม เบิ่งกันนะครับ ว่า 3 นาทีเฮาสิได้จักห่อนะครับ ห่อแรก เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งห่อ ไปห่อที่สองกันเลย ห่อที่สอง ห่อที่สอง ได้จักห่อเนาะ 3 นาทีนี่เนาะ ห่อที่สองครับ ห่อที่สอง ห่อที่สองแล้ว โอ้ ทัน ทัน เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาน่ะ ห่อที่สอง
1 นาที
ที่ 1 นาทีเร็วแท้ กรรมการ 1 นาทีผ่านไปแล้ว เพิ่งได้สองห่อ สามห่อนี้นะครับ สามห่อแล้ว คานำใบตอง ปึ๊บ ห่อที่สี่ เวลา 3 นาทีเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แบบอย่างเร่งเลยเด้อเนี่ย สี่แล้ว สี่แล้ว คาใบตอง เอา เอา
2 นาทีแล้ว
1 นาที 50 วิ แข่งกับเจ้าของลองเบิ่งนะครับ ว่าสิได้บ่ ตั้งเป้าไว้ 10 ห่อถึงบ่ 2 นาทีแล้วเว้ย <laughs> 2 นาทีแล้ว ถึงบ่เนาะ ดูเวลา ดูเวลากรรมการ
20 วิ
2 นาที 20 แล้ว กรรมการ
2 นาที 55 วิ
ดูเวลา ดูเวลา
3 นาทีแล้ว
กดหยุดติล่ะ 3 นาทีก็ได้ เอ้า กรรมการแนวใดนี่ ห่อนี้บ่นับนะครับ ห่อนี้ กรรมการนี่ยังกรรมการบ่สนใจเวลาเลย ห่อนี้บ่นับนะครับ ห่อนี้ กับเวลา 3 นาที 7 วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บ่ถึงนะครับ บ่ถึง 10 ห่อนะครับ ได้แค่เจ็ดห่อนะครับ ในเวลา 3 นาที สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากห่อเป็น อยากได้ห่อแหนมปลาแบบนี้นะครับ หรือเอาไปห่อแหนมหมูแหนมเนื้อก็ได้นะครับ เฮ็ดขายเฮ็ดกินเองก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากห่อเป็น ฝากกดไลค์ แชร์ กดติดตามคลิปนี้ไว้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจหนึ่งหน่างส้มแซ่บนะครับ ทั้ง YouTube Facebook นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ